อยู่ที่ ร้านคาเฟ่นะแถวบ้านนะครับ ตอนนี้เราดูพระองค์หนึ่งอยู่ ที่เข้ามาจากไหนนะอินบุรี
สิงห์บุรีครับสิงห์บุรี
สิงห์บุรีอินบุรีโอเคนะครับนี่ เป็นวัดเกตนะครับ วัดเกตพิมพ์นี้องค์นี้ มาจากอินบุรีนะฮะอินบุรีผมเคยไปดูพระด้วยนะที่นั่นน่ะ ผมไปดูถึงอะไรอะค่ายบางระจันนะ สมัยก่อนสักโห20 กว่าปีไปซื้อพระที่ค่ายบางระจันเลย องค์นี้
มีเพื่อนอยู่แถวนั้น
มีเขาเสียไปแล้วไม่ใช่เพื่อนหรอกครับอายุประมาณตอนนั้น10 กว่าปี20 ปีก่อนเขาก็อายุสัก70แล้วอะ ตอนถ้าอยู่วันนี้ก็90แล้วแต่ไม่อยู่แล้วตอนนั้นเขาไปขายผมที่ผมไปสิงห์บุรีบ่อยเมื่อก่อนนะฮะ ผมชอบไปงานตลาดเขาเรียกอะไรอะตลาดนัดสิงห์บุรีอะวันอาทิตย์มั้ง
อ๋อใช่ใช่
ตรงอะไรอะศาลหลักเมือง
ครับ
ผมไปบ่อยนะองค์นี้ผม2 องค์นี้ผมให้พี่เขา550,000นะ2 องค์550,000แต่แกะดูองค์นี้ก่อนว่าแท้ไหมแต่องค์นี้แท้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาไปแงะหมดแล้วผมไปที่สิงห์บุรีผมไปเช่าองค์นี้ วัดปากน้ำเนี่ยเยอะมากเลยสิงห์บุรีมีวัดปากน้ำรุ่นแรกเนี่ยเยอะมากเลย
เรือ
ท่านมาใช่ไหมท่านมาสิงห์บุรีเหรอ
เดิมอ่ะเดิมพี่น้องทางแม่ยายผมเขามีเรือยนต์
พี่น้อง เขาลงเรือ
อ๋อ
เขาก็เลยเดินทางแบบลากจูงอะไร
คุณกรุงเทพอ๋อแต่ผมไปซื้อวัดปากน้ำเนี่ยเช่าวัดปากน้ำเนี่ยที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย ผมว่าผมน่าจะไปเช่ามาไม่ต่ำกว่า3 หรือ 40 องค์อะ ที่สิงห์บุรีมีวัดปากน้ำเยอะมากเลย
มี
ก็มีเรือเยอะ
อีกองค์หนึ่งฮะ
เจาะมือไปตรงนี้ดีกว่า
มีอีกองค์ที่ไม่ได้เลี่ยมอ่ะเปื่อยหมดเลย
มีเคลือบไหมอ๋อ
ละลายหมดเลย
นึกว่ายังไม่ได้ใช้นึกว่าถ้ามีเคลือบองค์หนึ่งเป็นแสนนะโอเคเดี๋ยวผมจะแกะดูตรงนี้ นี่นะครับเป็นหลวง วัดเกศไชโยนะครับแต่เขากดมาหูไม่ติด แล้วเขาฝนตามพื้นเนี่ย ซุ้มเสริมหายหมดเลย
ทอง
นะครับซุ้มหายหมดเลยครับแบบเขาขัดซุ้มหายหมดเลยแต่ตอนนี้รอลุ้นดูว่าแท้หรือไม่แท้นะเดี๋ยวเราแกะดูกัน โอ้โหทองนี่อย่างบางเลยนะพี่นะ โอ้ยสะกิดหน่อยยังทองจะขาดแล้วเนี่ย แต่นี้เมื่อกี้ก็บอกพี่ว่านะถ้าเกิดไม่แท้จะให้ค่ารถ 5,000 พี่ก็มาจากอินบุรีนะฮะอินบุรี ดูดิทองบางมากเลยอะ สะกิดจะขาดเลยเนี่ย
น้องเขาเรียมให้
ไม่เป็นไรขอให้แท้ ตากล้องนี่มึงจะส่องเข้าตากูแล้วเนี่ยสายไฟเนี่ยจะทิ่มตากูเยอะ
สายไฟ
โอเคนะครับ อย่างเงี้ยดูก่อนนะครับขอให้แท้นะครับ มึงใช้ไฟต่ำเลยดิจะทิ่มตากูแล้ว ตากล้องนี่มือใหม่ฮะไอตาไฟฮะ โอ้ย ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวว่าให้แท้นะครับ นะพี่เขาได้550,000ทองนี่อย่างบางกรอบเลย มันต้องใช้ไฟเป่าอ่ะอย่างนี้ต้องใช้ไฟเป่า เอาไฟมาดีกว่า ไม่อยากใช้ครีมตัดเดี๋ยวพ้าแตก เดี๋ยวผมจะใช้ไฟเป่าจะง่ายกว่า
ไอ้กรอบมันทำไมเปื่อยอย่างนั้น
มันเป็นพลาสติกครับ ผมขูดเทียนไอ้นี่เทียนไม่ใช่กรอบมันไม่ใช่เทียน
อ๋อเทียน เทียน
เอาเทียนออกครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะละลายหยดใส่มือ อ๋อพี่นึกว่ากรอบมันออกมาง่ายอย่างนั้นนะไม่ได้เป็นเทียน นี่ตัดเสียงรอบข้างมาไม่งั้นติดเพลงเขานะ
ไม่มันแค่แบบเสียงในระยะ
โอเคไม่กลัวเดี๋ยวเสียงเพลงมันเข้าไปกล้องแล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอเค ผมจะใช้ไฟเป่าแล้วนะ ไม่ต้องใช้ไฟ ขอให้แท้พี่ โอ้พลาสติกมันแตกอยู่แล้วนี่ ลุ้นเหมือนกันนะครับเนี่ย มาจากอินบุรีนะครับเดี๋ยวรอดูฮะว่าจะรอดไม่รอด ไม่รอดก็เสีย 5,000 ฮะ
ดูหน้าตาเจ้าของก็ลุ้น
อะไรนะ
เจ้าของลุ้นส่ง
เจ้าของลุ้นกลัวพระแตกนะครับ <laughs> ไม่ได้กลัวเก๊นะครับกลัวพระแตก ควัน ออกมาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวรอลุ้นก่อนตอนนี้พระร้อนฮะ มีโอกาสแท้นะเท่าที่แกะออกมาอย่างนี้นะ มีโอกาสแท้นะพี่มีโอกาสได้ตังค์แต่พระร้อนอยู่เดี๋ยว <laughs> พระร้อนอยู่ โอเค ขอให้แท้พี่ได้550,000กลับบ้าน
เดิมเขาเลี่ยมแล้วเขาเอาปิดทองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นพระเลยนะฮะ
ไม่เห็นเลย
นี่มีทองแปะอยู่ตรงพระอยู่เลยเนี่ย
ครับ
แล้วพี่ไปล้างทองออกเหรอ
ไม่ล้างมันติด
หลุดไปเองใช่ไหม
ติดกระจกอยู่
อ๋อติดกับกรอบกระจกพลาสติกด้านใน
ครับ ผมก็ไม่รู้พระอะไรไม่เห็นเลย
จริงเหรอ
จริงครับ
<laughs> แล้วในคอห้อยอะไรอ่ะพี่
อ๋อเป็นพระกริ่งใหม่ครับ โอภาสีหรืออะไร
ไหนไหนด้วยไหน โอ้นี่รู้จักพระด้วยนะเนี่ย
เป็นพระของสมเด็จพระเทพกวีซึ่งท่านเป็นเลขาของสมเด็จพระสังฆราช
ใช่นี่
บ้านท่านอยู่
เขาเรียกว่าพระกิ่งอรหัง
ครับบ้านท่านอยู่ที่วัดโพธิ์ศรีอินบุรี
เนี่ยเป็นพระกิ่งอรหังนะครับ อันนี้เป็นของหลวงพ่อภาษีนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อวัดปากน้ำนะหลวงพ่อปากน้ำก็มาเสกนะรุ่นเนี้ย แล้วก็หลวงพ่อภาษี
หลวงพ่อ ลา
พ่อลาวัดโพสีเหรอฮะ
มาด้วย
นี่เป็นกิ่งดีนะครับแต่ราคาไม่แพงอยู่หลักพันเอง ผมเก็บไว้ประมาณ200องค์ เก็บไว้ประมาณ20กว่าปีแล้วราคาไม่ขึ้นเลยฮะ นี่ดูนะครับอันนี้คือแท้นะ โชคดีละได้ตังค์นะ550,000นะ อันนี้คือเขาแบบเหมือนกดแล้วว่าหูไม่ติดแล้วก็พระเขาไปแต่งพื้นหมดเลยอ่ะเดี๋ยวขอเอาเงินสดหรือว่า
ขอเพิ่มอีกสักหน่อยได้
เอ้า
นี่
นิดนึงนิดนึง
บอก ตรงๆไงพูดมาบอกขอให้แท้จะไปทอดกฐินที่บ้านว่างั้นเขาทอดกฐินอยู่
อ๋อโอเคทอดกฐินเท่าไหร่เอาเพิ่มอีกเท่าไหร่
ให้คนแก่เขาก็
เขาบอก
เพิ่มอีกเท่าไหร่ไม่เป็นไร
อยากให้คนแก่
ขอสัก50,000นะ
สรุปเอาแค่50,000นะไม่เอา550,000นะ
550,000ให้พก
<laughs> ตอนแรกตกลงกันเรียบร้อยนะ550,000นะพอแกะมาบุบขออีก50,000นะขอ50,000นี่ขอ50,000เฉยๆไม่เอา500,000นะ
เอาบวกอีก50,000
เอาไป50,000นะไม่เป็นไรเพราะว่าพี่เขาตั้งใจมาหาผมนะถ้ากับเดี๋ยวเอาเงินสดเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมหยิบเลย
ตั้งใจ
เป็นเท่ากับเป็น600,000 บาทนะโอ้โหนี่ไม่เคยเจอเคสนี้เลยนะปกติเคสแบบนี้ไม่เอานะแต่พี่เขาจะเอาเงินไปทอดกฐิน
ทอดกฐินบอกก็ให้คนแก่เขาบอกเขาผม
ถ้าเอาเงินไปทอดกฐิน อ๋อคือบอกว่า
ให้เจ้าของพระเขาบ้าง
นี่แน่
หมายถึงเจ้าของพระที่เสียไปแล้วอ๋อคือพี่เขา
เขาพูดมาเรื่อย เขาเสียหมดแล้วแม่ยายเขา
ตั้งคือตกลงกับผมที่550,000แล้วเขาบอกว่าตกลงจบแล้วพอเช่าเนี่ยจะจ่ายตังค์เขาบอกว่าขออีก50,000นะ เขาจะไปเหมือนไปทำบุญให้กับคนที่เป็นเจ้าของพระองค์นี้นะครับว่าเขามอบมาให้ใช่ไหมโอเค นี่600,000อันนี้600,000เนาะ เนี่ยโชคดีแล้วพี่
ขอบคุณครับ
เฮงแล้วเฮงแล้วนะครับ เป็นไงไม่ขอ
อยากจะได้ครับ
สรุปไม่ได้เอา50,000นะ <laughs> หยอกครับเอากล่องมาใส่
ครับผม
นะครับก็ถ้าเกิดใครมีพระเครื่องพระบูชาของเก่านะครับรวมถึงกระเพาะปลาเก่านะส่งรูปมาได้ทางไลน์นะฮะ @BOY เลข66ตัวนะครับ @BOY เลข85ตัวส่งมาได้ครับ2ไลน์นี้ฮะแล้วเดี๋ยวผมจะตอบกลับแบบที่สนใจ
เตือนมิจฉาชีพนะครับพี่จัน
อะไรนะฮะ
เตือนมิจฉาชีพ
โอเคเตือนมิจฉาชีพนิดนึงครับเพราะเนื่องจากมิจฉาชีพเนี่ยหลอกให้โอนเงินไปนะ พี่มาพี่ส่งหาผมเนี่ยผมเรียกให้มาเลยนะไม่มีแต่จะได้เงินผมนะ มาอย่างน้อยก็ได้ค่ารถอ่ะ 5,000 บาทถ้าสมมติมาแล้วไม่แท้ผมยังให้ค่ารถ 5,000 แต่อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพให้โอนเงินนะโอนเงินแบบออกบัตรรับรองพระแท้เพื่อที่จะเช่าพระองค์นี้ 8-9 แสนล้านหนึ่ง2 ล้านเนี่ย มิจฉาชีพทั้งนั้นห้ามโอนเงินเด็ดขาดนะครับขอเตือนอีกครั้งนะฮะจริงๆเตือนมาหลายร้อยครั้งแล้วฮะก็คนก็ยังหลงกลแล้วหลอกโดนโอนเงินไปเยอะมากเลยพี่ใช่ไหม ผมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมโดนเรื่องแจ้งความนะ มันคงแจ้งความผมเป็นชื่อผมเนี่ยเยอะมากเลยแต่บังเอิญว่าแบบมันไม่ใช่ชื่อผมที่เขาโอนไปอ่ะเขาโดนหลอกเยอะมากเลยเอาเป็นว่าอย่าโอนตังนะครับเพราะว่าต้องบอกกันเลยว่ามิจฉาชีพเยอะจริงๆห้ามโอนเงินเด็ดขาดครับโอเคครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ
ผมอยากดู